ครับก็สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับของวัน เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวนสามเล่มนะครับ ในราคาเล่มละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับไม่รวมฝักนะครับลูกค้าบอกว่าให้ทำมีดออกมาแบบที่ไม่มีฝักบ้างนะครับเพราะอยากได้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมฝักนะครับถ้าทำฝักเพิ่มบวกเพิ่ม สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสั่งได้นะครับถ้าจะทำฝักเพิ่มนะครับบวกเพิ่มสามร้อยห้าสิบ บาทครับ โดยมีดเล่มที่หนึ่งนะครับใบมีดยาวสิบนิ้วนะครับ ด้ามยาวหกนิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดห้า นิ้วสันกกหนาเจ็ดมิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับมีดเล่มหนึ่งครับทรงเหน็บนะครับมีดเหน็บท้องช้างนะครับ ด้ามนี้ ทำจากไม้ประดู่นะครับเขาด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ ต่อมาเล่มที่สองนะครับใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้วนะครับด้ามยาว ห้าจุดหก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วนะครับ สันกกหนาเจ็ดมิลนะครับไล่ระดับนะครับผมนี่นะครับสวยงามมากนะครับ ราคาเล่มละห้าร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งครับถือว่าถูกสุดๆนะครับอ่าลูกค้าท่านใดสนใจจะเหมาไปหมดเลยก็ได้นะครับนะครับผมสวยงามมากนะครับมีชุดนี้นะครับ ต่อมานะครับเล่มที่สามนะครับ อ่าเล่มนี้นะครับ ใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้วเหมือนกันนะครับด้ามยาวหกนิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดห้า นิ้วนะครับ สันกกหนาเจ็ดมิลนะครับเสนอขายในราคาเล่มละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมฝักนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่ายังไม่มีฝักอย่างนี้ดีกว่านะครับยังไม่มีฝักไม่มีฝักนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่าถ้าจะสั่งทำฝักเพิ่มบวกเพิ่มสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ก็ได้นะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับมีสวยงามมากใช้งานดีมากนะครับคุณภาพเกินราคานะครับบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ นะครับเล่มละห้าร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับผม